ถึงสิอยู่เมืองฟ้าบ่เคยลืมบ่อนเคยย่าง บ่ลืมทางเข้าบ้าน บ่ลืมเชื้อหน่อแนว หว่านข้าวแล้วอย่าสิลืมส่ามบ่อนมันห่างเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากหว่านข้าวได้1 เดือน ก็มาติดตามผลงานว่า ข้าวที่หว่าน เกิดงามตามที่เราต้องการไหม ข้าวเกิดถี่หรือเกิดห่าง ไปหรือเปล่า ถ้าห่างก็ต้องส่าม หรือว่าซ่อมแซมข้าวนะครับ การส่ามข้าว หรือการซ่อมแซมข้าวมีหลายวิธี และวิธีที่จะซ่อมก็ต้องดูว่า สภาพหน้างาน ว่าควรซ่อมแบบไหน ถ้ามีน้ำมีกล้าก็ถอนกล้าหรือถอนตรงไหนที่มีต้นข้าวทีๆ เอาไปปักดำซ่อม แบบนี้เห็นผลทันตาดีครับ แต่ถ้าไม่มีน้ำไม่มีกล้า หรือมีน้ำแต่ไม่มีกล้า หรือมีกล้าแต่ไม่มีน้ำ หรืออย่างไหนอย่างหนึ่งก็ลำบากนะครับ แต่ถ้าข้าวเกิดน้อยไม่มีน้ำ ก็ควรหว่านใหม่นะครับ การหว่านใหม่ก็ต้องดูว่า จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เช่น ปัญหา นาตาบอดไม่มีทางเข้าก็จะลำบากนะครับ เข้าไม่ได้นะครับ การหว่านข้าวถามว่าการหว่านถี่หรือห่าง เลือกแบบไหนดีที่สุด ผมลองถามเพื่อนๆแถวนี้ดู นะครับ มันก็พูดตรงกันเลยนะครับว่า การหว่านที่ดีที่สุด ก็คือให้เมียหว่านดีที่สุด จริงของเขาครับ เพราะว่า หว่านถี่หรือหว่านห่าง ก็โดน ถ้าหว่านไม่เกิดก็ยิ่งโดน เพื่อนมันมีเหตุผลดีนะครับ มาดูอีกนาหนึ่งนะครับ เป็นนาดินเกลือนะครับ ข้อดีสำหรับดินเกลือนะครับ พื้นที่ที่เป็นดินเกลือนะครับ นานี้ก็จะไม่มีหญ้านะครับ หญ้านี้จะไม่ค่อยมีเลยนะครับ จะมีแต่ต้นข้าวเลยครับ ถ้าต้นเกิดมาแข็งแรงแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ หญ้าหรือผักบุ้งนี้ก็จะไม่มีให้เห็นนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ แต่ข้อเสียก็คือถ้า ไม่มีน้ำนะครับ ข้าวก็จะไม่เกิดนะครับ ก็จะตายนะครับ ถ้ามองกลางแสงแดดนะครับ ในเกลือนี่ครับมองก็จะเป็นประกายนะครับ ประกายวิบวับวิบวับเลยนะครับ เหมือนแสง เพชรแสงพลอยเลยนะครับลองดูนะครับมองก็จะเป็นประกายวิบวับวิบวับวิบวับเลยนะครับ สะท้อนแสงแดดนะครับ ตรงไหนห่างก็ ถอนเพื่อนข้างๆมันไปซ่อมก็ได้นะครับ อันนี้นาข้างๆนะครับ เขาก็ยังไม่ซ่อมนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีน้ำนะครับต้องรอให้มีน้ำก่อนนะครับ ตรงไหนมีน้ำก็ถอน ตรงไหนที่มันถี่ๆก็จะเอาไปซ่อมนะครับ ก็จะเห็นผลทันตานะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้า จ้างนะครับจ้างถ้าแถวทุ่งกุลานะครับตอนนี้ก็ ขั้นต่ำนะครับรายวันก็คือ300นะครับ300 บาทต่อวัน กินข้าวด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมีน้ำใสด้วยนะครับน้ำใส นานี้ครับมีแต่หญ้ากับผักบุ้งนะครับ เห็นเขียวๆนะครับไม่ใช่ข้าวนะครับ ข้าวก็มีส่วนน้อยนะครับก็ ต้องพิจารณาดูนะครับอันนี้มาดู3รอบนะครับ พาภรรยามาดูแล้วก็พา แม่มาดูนะครับจะตัดสินใจยังไงนะครับ จะเก็บไว้ หรือว่าจะ หว่านใหม่นะครับ การซ่อมนะครับก็จะถอนกล้ามาจากที่อื่นนะครับ ใส่ครุใส่ถังมานะครับ เพื่อจะมาปักดำนะครับตรงที่มันห่างๆ ตรงไหนที่เป็นบริเวณกว้างๆนะครับก็จะ มีการซ่อมนะครับ สำหรับกล้าหรือต้นข้าวที่ถอนมานะครับก็มาจากอีกนาหนึ่งนะครับที่ ตรงนั้นข้าวมันเกิดถี่มากนะครับ นี่ครับนานี้ครับ นานี้นะครับถี่มากนะครับ ถอนเป็นกล้าไปซ่อมแซมนาอื่นนะครับอันนี้ก็คือ มันยังเล็กอยู่นะครับ ถ้าเราไม่ถอนนะครับ ตอนมันโตนะครับมันก็จะ แย่งอาหารกัน รวงไม่โตนะครับมันไม่แตกกอนะครับมันก็จะเป็นกล้านะครับอันนี้เราก็ต้องถอนทิ้งนะครับหรือว่าถอนไปซ่อม บริเวณที่ ไม่เกิดนะครับ หรือตรงไหนที่มันห่างนะครับอันนี้ที่มันถี่นะครับเพราะว่ารถไถมันวนนะครับวนหลายรอบนะครับใช้รถไถหว่านนะครับ อันนี้คือกล้าที่ถอนมาจากนาอื่นนะครับก็ตอนเช้าไปถอนแต่เช้านะครับ สายๆมาก็จะมาซ่อมนะครับซ่อมอีกนาหนึ่งนะครับ อันนี้ข้อดีหน่อยนะครับก็คือนานี้จะมีน้ำนะครับ ก็จะสามารถซ่อมได้นะครับ เวลาปักดำลงไปนะครับก็ จะทำให้ต้นข้าวมันตั้งตรงได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีน้ำนะครับก็จะเจ็บนิ้วโป้นะครับ การซ่อมนะครับก็จะ นำกล้าหรือต้นข้าวที่เราถอนมานะครับ บางคนก็จะ มัดมาเป็นมัดนะครับแต่ทางพ่อใหญ่คมนี้ครับก็จะใช้ ใส่ถังมานะครับ แล้วก็ถือเป็นกำๆนะครับก็เสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปนะครับ มือซ้ายถือต้นกล้านะครับ มือขวาก็จับต้นข้าวนะครับปักลงไป ตาม ดินขี้โคลนนะครับตามน้ำนะครับ ก็ตามหลักนะครับก็ต้องจับประมาณ3ต้นนะครับ3ต้นแล้วก็ปักลงไปนะครับ หรือบางคนก็2ต้นนะครับ หรือถ้ามัน ไม่มีจริงก็ใช้1ต้นก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับใครต้องการ ให้แตกกอมากแตกกอน้อย ต้องการถี่ต้องการห่างก็ปักตามใจชอบเลยนะครับอันนี้ นะครับ ดูห่างเหินจากการดำนามานานครับก็ เป็นไงครับ ฝีมือไหมครับดำก็เร็วอยู่พอสมควรนะครับถ้าดำช้า นะครับคนแก่บอกว่าถ้าดำนาช้าเดี๋ยวจะไม่ได้เมียนะครับ ก็ต้องดำแต่เช้านะครับสายๆมาก็จะร้อนนะครับ แดด ทุกวันนี้มันจะร้อนมากนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนแดดจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ ถ้า ตากแดดตอนเที่ยงนี้ครับ หลังนี่แสบเลยนะครับแสบเลยนะครับร้อนนะครับ ร้อนมากนะครับ การดำนานะครับก็ต้อง ดำเป็นแถวนะครับ สลับฟันปลาไปนะครับ การดำก็จะดำถอยหลังนะครับถอยหลังนะครับ เพื่อจะได้เห็นหน้านาที่เราดำไปว่ามัน ห่างหรือมันถี่ยังไงครับ ครับพื้นนาดินมันจะหล่มนะครับ เดินยากอยู่พอสมควรนะครับมันจะดูดนะครับ นานี้อยู่ติดทางนะครับ ล่าสุดโดนพ่อใหญ่พรนะครับแซวนะครับ แกเป็นคนสติไม่ค่อยดีนะครับ แต่ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะครับ แซวว่าทำไมดำนาช้าจังเลย ถ้าเป็นพ่อใหญ่พร ยังกับจรวดแกบอกว่าถ้าแกดำแกดำอย่างกับจรวดนะครับ ผมก็เลยบอกว่า มาลงมาช่วยดำนาหน่อย แกก็หัวเราะนะครับ ถามว่าแกจะไปไหน แกบอกว่า จะเดินไป วัด บ้านขี้เหล็กนะครับ เพราะว่าแถวบ้านขี้เหล็กสาวเยอะนะครับ แกก็เลยเดินบ่อยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ รู้สึกอายพ่อใหญ่พรเลยโดนพ่อใหญ่พรแซวว่าดำช้านะครับ มันก็ช้าแล้วครับ เอวก็ปวดนะครับ ปวดเอวมากนะครับ เพราะว่าไม่ค่อย ได้ดำนะครับ ปีหนึ่งดำทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องปวดเป็นธรรมดานะครับ ถ้าใครไม่มีกล้าซ่อมนะครับ มีหลายคนนะครับที่เขาหัวการค้านะครับ เขาก็จะหว่านกล้าไว้ขายนะครับ ราคาก็ประมาณมัดละ 5 บาทนะครับ 5 บาทก็คือต้องไปถอนเองนะครับ ถอนเองขนเองอะไรอย่างนี้นะครับ มัดใหญ่ไหมแล้วแต่เราจะมัดนะครับ ใช้ตอกมัดกล้านะครับ มัดเอานะครับว่าจะ ทำใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าให้เขาถอนให้ก็ น่าจะ10 บาทละมั้งต้น มัดหนึ่งนะครับสำหรับกล้านะครับ แต่ส่วนมากชาวบ้านก็ไม่ค่อยได้ซื้อกันนะครับ ก็จะหากล้าจากนาตัวเองนะครับ ตรงไหนที่มันหนาก็จะถอนไปซ่อมเองนะครับ แต่คนที่เขามีเงินนะครับ เขาก็จะซื้อกล้านะครับ ไปซ่อมนะครับ ก็จะไปถอนกันตอนเช้า หาคนไป ช่วยกันนะครับ ตอนเช้า ตอนบ่ายก็จะไปดำซ่อมนะครับ ซ่อมกันนะครับ แต่อย่างว่านะครับ ตอนนี้ ค่าแรง แพงมากนะครับ ไม่รู้คุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ กับราคาข้าวทุกวันนี้นะครับ ราคาข้าวมันถูกมาก นะครับ คิดถึงสมัยพ่อแม่คนเฒ่าคนแก่นะครับ ที่ เมื่อก่อนใช้ นาดำนะครับ นาดำ ก็คือ นามีกี่ไร่ก็ต้องดำทั้งหมดนะครับ ก็ใช้เวลาดำเป็นเดือน2เดือนนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ ก็ลำบากอยู่พอสมควรเมื่อสมัยก่อนนะครับ สมัยนี้สบายขึ้นเยอะครับ เพราะ ไม่มีใครทำนาดำแล้วครับ ก็จะทำนาหว่านกันทั้งหมดนะครับ โดยการหว่านนะครับ ก็จะมีมาดำซ่อมแซม นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แถวทุ่งกุลาตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะครับว่าใครยังทำนาดำอยู่นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ เป็นนาหว่าน 100% นะครับ เพราะว่าการดำมันจะ ใช้เวลา ใช้แรงงานเยอะ ใช้ทุนเยอะ นะครับ ตัวนี้สบายกว่าสมัย รุ่นพ่อแม่เราเยอะนะครับ ถ้า ทำเหมือนรุ่น พ่อแม่รุ่นเก่าๆนะครับ รุ่นเมื่อก่อน ผมว่าน่าจะ ไม่มีคนทำนามั้งนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ คนที่จะไปดำนาทั้งวัน ผมว่าหายากแล้วนะครับ สำหรับการหว่านข้าว ปี 2564 ปีนี้นะครับ ทางพ่อใหญ่คมนะครับ หว่านเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ก็ ครบ 1 เดือนนะครับ ต้นข้าวก็จะ เกิดมาโตประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ ต้นยังเล็กอยู่ยังอ่อนอยู่นะครับ ที่จริงต้องรอให้ต้นข้าวต้นกล้ามันแก่กว่านี้นะครับ ถึงจะ มาซ่อมได้นะครับ แต่อย่างว่านะครับ เห็น ข้าวไม่เกิดก็ใจร้อนกันนะครับ ก็ซ่อมกัน ถอนทั้งที่ต้นยังอ่อนนะครับ เอาไปซ่อมกัน เพื่อให้มันโตทันกันนะครับ ขอให้มีน้ำนะครับ น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้ามีน้ำก็ดำเนินการซ่อม กันเต็มทุ่งนะครับ นาใครนามัน บางคนก็จ้างวานเพื่อนไปช่วยกันซ่อมนะครับ สำหรับ พ่อใหญ่คมนะครับ ก็ ซ่อมตามกำลังนะครับ ไม่มีตังค์ที่จะไปจ้างเขานะครับ ตังค์ไม่มีนะครับ ก็ซ่อมตามกำลัง ถ้า ต้องซ่อมเยอะก็ ปักดำห่างๆหน่อยนะครับ จะได้เสร็จเร็วๆนะครับ ยิ่ง ดำห่างนะครับ ก็จะแตกกอใหญ่รวงโตนะครับ อันนี้คิดเข้าข้างตัวเองนะครับ แต่แม่บ้านน่าจะอยากได้แบบทีๆนะครับ กอทีๆต้นทีๆรวงเยอะๆนะครับ ยิ่งต้นเยอะรวงก็เยอะ นะครับ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ อันนี้ผม ซ่อมดำ ห่างๆนะครับ เพราะว่า ทีแรกนะครับ ใจร้อนนะครับ เห็นปุ๊บก็ เอาข้าว ไปหม่าหรือไปแช่น้ำนะครับ 1 คืนนะครับ 1 คืนเพื่อให้ ข้าวมันนุ่มนะครับ แล้วก็แตกปากจาบนะครับ แล้วก็มาหว่านนะครับ มาหว่านเพื่อให้มันเกิดขึ้นมานะครับ ก็คือการซ่อมโดยการ หว่านซ่อมนะครับ แต่ผ่านมาวันสองวันนะครับ ดูแล้ว ไม่ทันใจนะครับ ก็เลย ไปถอนกล้ามา ซ่อมอย่างที่เห็นนี่นะครับ ก็เลยต้องซ่อมห่างๆนะครับ เพราะว่า ถ้าตัวที่หว่านมันเกิดขึ้นมา ด้วย แล้วก็ที่ซ่อมไปด้วยนะครับ ก็กลัวมันจะทีอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่อย่างว่านะครับ ที่หว่านไปมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ใจมันร้อนกว่านะครับ อยากให้มัน เกิดเร็วๆ ให้เขียวทันเพื่อนนะครับ ก็เลยถอนมาซ่อมเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูผลนะครับ รอดูว่า ผ่านไปสัก เดือนหนึ่งนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ ต้องคอยติดตามนะครับ ในตอนต่อไปนะครับ ที่ เป็นผลงานเป็นไงครับ ผลงานการดำนะครับ นี่ นิ้วโป้นะครับ ดำเลยนะครับ เจ็บเลยนะครับ สำหรับบริเวณอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องซ่อมนะครับ ซ่อม นะครับ ก็ฝาก ติดตามนะครับ พ่อใหญ่คมทุ่งกุลาป่าทามแม่น้ำมูล ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณครับ